วิดีโอชุดนี้เดี๋ยวผมจะขอต่อนะครับ ขอต่อ ว่าให้ทุกท่านดูผลลัพธ์ว่าโฆษณาของเราที่เราทำอยู่เนี่ยมันขึ้นหน้าแรก Google แล้วจริงๆตามช่วงเวลาที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับ ก็ตัวนี้โฆษณาของเราก็ตั้งค่าไว้เวลาประมาณ 11 โมง นะครับถึงบ่าย 2นะครับ เพราะว่าตัวนี้โฆษณาของเรามันก็กำลังรันอยู่บนที่หน้าแรกนะครับ กรณีที่มีการค้นหา ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันขึ้นหน้าแรก Google แล้วจริงๆตามช่วงเวลาที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับ ให้ทุกท่านเปิดแถบ Google นะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็เว็บไซต์ของเรามันก็อยู่ลำดับที่2นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เครื่องดัดเหล็ก นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูว่า มันใช่เว็บไซต์ของเราจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็ให้ท่านกลับมาที่โฆษณานะครับ แล้วก็คลิกที่ภาพรวมครับ ให้ทุกท่านเลื่อน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเราที่เราได้ทำโฆษณาเอาไว้นะครับ แล้วมันขึ้นหน้าแรก Google แล้วตามคำค้นหาของเราที่เรา ได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เครื่องดัดเหล็ก .com ก็คือเป็นตัวเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่ลำดับที่2นะครับ ตามช่วงเวลาที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูคำอื่นไหมครับว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ ขายเครื่องดัดเหล็ก นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ลำดับที่2นะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับ ก็สำหรับผลลัพธ์ที่ผมให้ดูเนี่ย มันก็ขึ้นตามช่วงเวลาที่เราได้กำหนดเอาไว้แล้วจริงๆนะครับ แต่ถ้าเลยช่วงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย โฆษณาของเรามันก็จะค้นหาไม่เจอนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ